สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ถึงหลังเวทีแล้วนะครับ ป้าบอโจมาฮอดแล้วครับ ตอนนี้เวทีเครื่องเสียงกำลังติดตั้งนะครับโอ้มันนี่คือหนาใสนะมา อุ๋งอิงมาท่านมาฮอดครับพี่น้อง อำเภอรัตนบุรีนะครับ จังหวัดสุรินทร์แต่ว่าอากาศหนาวครับจักหน้อยครับพี่น้องลมว่อยๆ หลังเวทีส่งมิดๆดีครับมื้อนี้ มันบ่มีผู้ใดยัง มีเป้สงสัยเขาเตียนเบิดแล้วสิพาพี่น้องไปถามเขาแต่ละคนครับว่าผู้ใดอยู่เตียนใดครับ สิพาไปกวนทีมงาน
หนาวครับ
สวัสดีครับพ่อหลอดครับ
สวัสดีครับผม
เพียงไหนหนาวบ่
หนาวครับ
โอ้ยอาบน้ำแล้ว
โอ้ยอย่าถามต่อครับซ้ำขาตัวตายได้ครับอาบน้ำเนี่ย
<laughs>
ระวังสกปรกครับไอ้ช็อกไตเนี่ยผมเอาสกปรก
สุเทียนี่มันสิย่างบึนบันบึนบันเด้ซุ่มหมอลำหลังหัน
แมน เดี๋ยวนี้นอน
คือมิด คือมีแถวพวกนี้
ผมผ่า
มิดอิ่มซิมเขาหู้ไปแล้ว ทางนั้นแม่นยังนั่นแตกจนๆอยู่น่ะ
มีไฟครับ
ผู้ใดนั่น
เอาหนึ่งสองสาม มันว่า นี่ติป้าอำนาจบางในกล่องก็ผู้ใหญ่ มาบังตัวจริงก็เหียนแท้
อย่าว่าเล่าอย่าว่าเล่า
เป็นอย่างนั้น
เองว่าเล่า
ฮะ
ไอ้ขอยเอาต้มปลามาฝากเจ้ารีบต้มปลาคอนหน่อยน้ำไม่ผับ
อ้าวนี่ก็ต้มปลาควายแล้ว
หยัง
ปากว่าไง
เนี่ยสดๆเลยนี่
เจ้าเห็นหยังมาเนี่ย
ต้มปลาควายกัน
ก็ต้มปลาคอมาตาบ้านนั่น
แต่ว่าไปหยังห่อได้หมดกินได้หมด
พูดอ่ะพูดอ่ะ ฮะ โอ้ยต้มคือกันแหละใส่บักเขียเขี้ยคือกันอยู่
ของฉันบ่ได้ต้ม
นี่หมูโอ้แต่แซ่บเลยผู้ใดมาฝากอะไรแม่
เฮ็ดเองเฮ็ดกินเองค่ะ
บอสวัสดีครับแม่นุ้ยแม่ครัวโอ้
บาสกินข้าวปลาอีหลีแม่ก็จังจะเอาไปให้อิหยังนี่ล่ะ
เอา
แม่ บ่
ปิดถั่วสิบ่พื้นคนเตี้ย
ที่ได้พื้นเบาพื้นคน
โอ้นี่ก็ได้เด้อล่ะว้าวว้าวว้าว
ไป
เดี๋ยว สิพาไปกวนหมอลำครับหมอลำอยู่ทางไหนเนี่ย เอาอาบน้ำบ่เอา อาบบ่เอาอาบน้ำบ่
ไผ เจ้าอาบติ
เจ้า
บอสถามว่าเจ้าอาบไป
อาบแล้ว
คันเจ้าอาบแล้วแปมเอาเบอร์โทร191มากูสิโทรตำรวจมาจับเรา ผิดกันเลยเฮา อย่า จะมาไก่ข่อยชุ่มอาบน้ำ
ข้างนี้โอ้ โอ้ส่วนเลยซุ่มหมอลำส่วนเลย มืออายผูกแขนกินดอง
เดี๋ยว
โอ้บักตันมึงนอนหัวตะตื่นติตัน ไอ้ฮอดเด้
อยู่รถกับเจ้าเช็คระบบไฟรถเราอยู่
อ๋อคือบ่เห็นอยู่รถมั้ง
เอาแต่เราไม่ใช่รถ ตอนแรกเราอยู่รถ
แม่มทางนี้เห็นหยัง
ผู้จัดการ
เอ๊บแหนคัก
กินบ่ปิ้งหนู
ๆหยัง
ปิ้งหนู
เป็นหมูเป็นอันไก่
ปิ้งหนู
อิหยังมาเนี่ย โอ้ยความเด็กน้อย มันเป็นโปลิโอ
โอ้ย
เออกวนนี่ดิยวงหัวมันเนี่ย เอามันเป็นลูกอีกซะนะเจ้าคืออยู่
โอ้
ครับ
จะปาก
อีพ่อจ้าฝูง
เพื่อน
มีอะไร
มีดปาดผลไม้
โอ้ยเดี๋ยวปาดแกงอยู่เลย
นั่นนั่นอ้อมไปปาดนั่นนั่น อันมีดว่างอยู่นั่น โอ้นี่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 น้ำปูดิ
เอามาหมายเรียกนุ่มโจตัวนี้ หมายเรียกนุ่มโจ ลงผักกัวสุมมาส่ง โอ้ยมาจกนั่นจกนี่มากวากซับหัวจักบาทดอก
เจ้าก็แก้ผ้ามันจกหรอกจัง
จกกันมาขึ้น
ฮะ ย่านอยู่ย่านอยู่ มันไม่ได้แก่กาเสือ
เพราะฉะนั้นมันมาว่นดักดักว่นก้นดอก
ไปดีดทะหำข่อยไหม
อร่อย น้ำมะเดี่ยวครับ น้ำมะเดี่ยว
นี่นี่นี่
น้ำมะเดี่ยวครับ
ว่ามันจะมาดำดาดีดใบโลดรังเนี่ย
ยาวลง
คือแซ่บ
มันจะบอกว่าเอาความเนาะ
กอดข้อมันเนี่ยเท่า
จะบอกพวกมัน จะวางในนั้น ที่เห็นนี่หัวน้ำหอม
เอา วางกัน โลกมึงวางอย่างนั้น
บ่ใส่ตัวแสดงแทนจำได้นั่น
เอามื่อไปโรงเรียนสิ
ได้ไปเที่ยวอยู่ว่าศิลา ศิลาจักอาทิตย์ ไปเที่ยวไปเอาเอกสาร
พยายุทธจะไม่ได้เป็นนั่นซีกุมารเสียมันกันยุโรกาด
อันนี้จี้เขา อันนี้เต้นผู้ใดนี่
ไปเลยเจ้าขอไปจัดการของของมันเลย
มาล่มปวดล่มโพ่ให้เถอะ
จะมาระวัง
แดดก็ว่ามีมือนี่
ที่บัญชีเจ้า
เขาลูกเอามาจัดการมันเนี่ย
แดดมีอยู่เด้
ตากแดดไหม
ของตาบ่มีบางอัน
มาหอดบ่ายสองนอนตากแดดเลย มันบุอุ่น นั่นตากแดดยังนอนได้แดดเบา ไอ้มาว่าเอาขึ้นนอนตาก
ว่าไงไดมอนด์ กางเต็นท์ไปทางไหน
หาที่นะครับ
ฮ้อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ซุ่มหมอลำเขาไงเบิดเลยแล้วเนี่ยมันหมูดหู้ไปทางไหน
ย่างไปลูกย่างไป
นี่ครับบรรยากาศมื้อนี้หนาว
ไหนก็หนาวแบบผู้จัดการ
ให้คลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับ9วัน9คืนราคา
999 บาท
999 บาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่ แม่นมานีวัน
พี่แม่นมานีวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
หวานหวานค่ะ
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานีวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกา แม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เวสรัตน์ งวดที่แล้วเพิ่นว่าใส่สุดเพชรงวดนี้เพิ่นสีมาเห็นอย่างให้พี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอน
หวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
190 บาทค่ะ
119 บาท หยอกหยอกราคา119 บาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ129 บาท นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ 26 ปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียร์ไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งนะเขายืนเมามาน้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์
วันที่4เพลงพิวัตร เอาบอแพนสิเป็นให้วันที่ 26 อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่3เพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนเมาไหมน้องรวมหมดเป็น4เพลงพอดีครับช่วงคอนเสิร์ต ทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแกงแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มกับ999 บาทเหมาไปเลยครับ